สวัสดีค่ะ
มาจากโครงการอะไรคะ
อ๋อ ค่ะ ที่บรรยากาศที่ได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ คือนักศึกษาจากคลินิกแพทย์แผนไทยอโรคยาศาสตร์นะคะ มาร่วมออกหน่วยนะคะ ซึ่งเป็นการฝึกงาน ของศีรษะอโศกเนี่ยจะเป็นคลินิกอโรคยาศาสตร์ แล้วก็จะมีคลินิกของหมอนภา ซึ่งเดินทางมาฝึกกับเราด้วย วันนี้ในงานมหาปวารณาเราก็เลยมองว่า การที่ทำให้เราลดการเจ็บป่วย เราเพื่อจะเพิ่มอายุ เราก็เลยพานักศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คนทั้งสองสถาบันเลยนะคะ มาร่วมออกหน่วยคลินิกแพทย์แผนไทย เพื่อที่จะรักษา ผู้ที่มาในงานนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมีการบริการ ไม่ว่าจะเป็นตรวจตามหลักแพทย์แผนไทย แล้วก็มีการจ่ายยานะคะ ซึ่งวันนี้เราเตรียมมาอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าตำรับนะคะ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตด้วย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยก็คืออริยบทนี้แหละค่ะ แล้วก็ เรายังมีการเปิดในเรื่องของพอกตาหยอดตาด้วยยาสมุนไพร ซึ่งนักศึกษาเองก็ได้เป็นผู้ที่ปรุงมาเอง โดยจะเป็นตำรับกระทิงในเรื่องของตาแล้วก็พอกตาด้วย แล้วก็มีการพอกเข่าด้วยนะคะ ที่เราเปิดสองอย่าง สามอย่าง สามจุดบริการเนี่ย เนื่องจากว่าเราได้ดูเบื้องต้นนะคะของการเจ็บป่วยแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ดี ตอนแรกก็มองว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ แต่ เพราะว่าอยู่ชั้นสามแล้วคนมองไม่เห็น เอาไปเอามาก็ตอนนี้ปิดไว้ที่คิว เจ็ดสิบหก คิวแล้วค่ะ ก็เปิดบริการ สาม วันตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ก็มาได้ที่เงินศูนย์ศูนย์ชั้นสามค่ะ
ถ้าเกิดว่าสามวันนี้มาไม่ทัน จะมาอีกได้อีกได้ได้อีกเมื่อไหร่อะ
ไม่ ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ตลาดอาริยะไม่มีหรอคะ
ก็คือแพทย์แผนไทยก็จะคือหวังว่าอยากจะมาทุกงานนะคะ แต่ในที่เรือม่วงแล้วก็มีตลอด ดังนั้นแพทย์แผนไทยที่มาฝึกงานกับเราก็จะมีออกหน่วยที่บ้านลาด อยู่ที่ศีรษะก็จะมีออกหน่วยตลอด ปกติเนี้ยถ้าไม่มีงานตรงนี้เขาก็จะออกหน่วยอยู่ที่ศีรษะอโศก หรือว่าศูนย์สุขภาพสวนน้ำฟ้า เพื่อที่จะมีคนไข้มีการปรุงยา มีการรักษาซึ่งเราหวังว่าอยากจะให้แพทย์แผนไทยเนี่ยมีโอกาสได้อยู่ได้ได้ใช้ยาจริงได้เจอคนไข้จริงๆแล้วก็งานนี้เป็นงานมหาปวารณาด้วยอยากจะทำถวายพ่อครูด้วยโดยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างบุคลากรเป็นสำคัญก่อนนะคะเรามองว่าการสร้างบุคลากรเมื่อมีบุคลากรแล้วเนี่ย ในเรื่องของสุขภาพมันมันมีความมั่นคงมากกว่าสร้างอาคารดังนั้นอาคารไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะคะอาคารก็อยากได้บุคลากรก็ต้องมีนะคะจึงจึงมีนักศึกษาแพทย์แผนไทยในขณะเดียวในขณะเดียวกันเราอาจจะเห็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยซึ่ง กลุ่มนี้จะเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยที่แผนกอนะคะซึ่งสภาแพทย์แผนไทย ออกใบอนุญาตในการขึ้นทะเบียนสอบนะคะก็จะมีการมาเรียนกับเราตามระยะเวลาจึงจะออกใบรับรองเพื่อที่จะไปสอบเป็นทั้งเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยรวมไปถึงนวดไทยนะคะ
ก็หมายถึงว่าครั้งนี้ก็คือเป็นแพทย์ intern แล้ว
ยังค่ะก็ intern เป็นเป็นอย่างๆไปบางคนฝึกเภสัชกรรมบางคนฝึกเวชบางคนฝึกผดุงครรภ์นะคะก็ก็แล้วแต่อย่างอย่างน้องๆที่ทำตาทำเข่านี้จะเป็นฝึกเภสัชกรรมไทยซึ่งน้องเขาก็จะปรุงยาอะไรเองตามตามที่เราเห็นอย่างน้องที่ขึ้นตรวจเนี่ยพี่ๆที่ขึ้นตรวจเนี่ยก็จะเป็น ฝึกเวชนะคะก็จะได้อยู่กับคนไข้แล้วก็บางคนก็มีใบประกอบวิชาชีพแล้วแต่ด้วยที่อยากจะมาเพิ่มในเรื่องของ ประสบการณ์ก็มีมานะคะโดยครั้งนี้ก็จะมีพี่รุ่นพี่ที่ได้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแล้วก็ก็มาร่วมอย่างอาวีรพลอย่างอาเพนนะคะแล้วก็มีหลายๆรุ่นที่มาร่วมแจมกันในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกสองวันใช่ไหมคะ
อีกสองวันค่ะค่ะขอบคุณค่ะ